และแน่นอนข่าวแรกนะคะ สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญา
สัญญาว่ามาต้องมา
เอ
เอ
นี้
ยสัญญา
่
อ
อะไรไว้อะพี่แจ๊ค
ร้องเพลงนี้ให้กับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะกู้ภัยใจพระของเรา
ค่ะ อ่ะ
สัญญากับพี่น้องชาวใต้นะคะ ว่าถ้าน้ำลดเดี๋ยวจะกลับมาช่วยฟื้นฟูบูรณะทาสีใหม่หมดเลย
เออ เลิศ
และเมื่อวานนี้เองนะคะ พี่บิณฑ์พร้อมด้วยทีมงานกว่า 35 ชีวิตค่ะ
ค่ะ
เดินทางไปที่วัดชัยรัตนาราม หรือว่าวัดบ้านไทยค่ะตำบลตันหยงมัดนะคะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อืม ตันหยงมัดค่ะ ค่ะ
ภาพที่เห็นหน้าจอนี้คือเป็นแฟ้มภาพช่วงน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
เออ จ้ะ
ก็เดินทางไปครั้งนี้ก็คือร่วมกันทำกิจกรรมฟื้นฟูสถานที่ต่างๆ หลังน้ำลดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
คือบรรยากาศเมื่อวานนี้คุณผู้ชมแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวแค่ไหนนะคะ
อืม
พี่บิณฑ์ก็ใจสู้มากค่ะ เปลี่ยนชุดเป็นช่างทาสีเลยค่ะ
อา
กลับไปลุยฟื้นฟูแล้วก็บูรณะทั้งวัดทั้งโรงเรียนแล้วก็มัสยิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งก็มีชาวบ้านมาให้กำลังใจเพียบเลยค่ะ
ค่ะ
พี่บิณฑ์บอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะจะนำคอมพิวเตอร์ไปมอบให้กับน้องๆที่ตันหยงมัดนะคะ พร้อมกับบอกว่าช่วงสงกรานต์วันหยุดยาว พี่บิณฑ์รวมไปถึงพี่ไทยเอกพันธ์แล้วก็สาวทับทิมค่ะ จะปักหลักช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ทำบุญใหญ่ที่ภาคใต้ด้วยนะคะ
อืม
ยาวไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ 18 เมษายนนี้นี่
โอ้โฮ
น่ารักนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจอะเนาะ
ใช่ ค่ะ
ถูกค่ะ
ปีใหม่ไทยมีคนมาหานะ
เออ
ใช่นะสมกับนี่เลยเจ้าของฉายากู้ภัยใจพระอันนี้ตัวจริงเลยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ จริง ค่ะ